ข่าวดีบัตรคนจน คลังประกาศ หนึ่งล้านคน รับเงินเพิ่มคนละ สามร้อย บาท เงินอะไรใครได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน รอบเก็บตกวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ใครมีสิทธิได้รับเงินเพิ่ม สามร้อย บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ผู้ที่ยืนยันตัวตนช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มใช้สิทธิตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ซึ่งจะได้รับเงินย้อนหลังของเดือนเมษายนด้วย โดยกระทรวงการคลังคาดมีประมาณ หนึ่ง ล้านคน ข้อมูลจากกระทรวงการคลังระบุว่า หลังจากผู้ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ที่ยืนยันตัวตนเรียบร้อยก่อนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสอง ราย เริ่มใช้สิทธิตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้ว ส่วนวันที่ ยี่สิบหก เมษายน เป็นวันปิดรอบยืนยันตัวตน ของรอบวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเริ่มใช้สิทธิรอบต่อไปได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่า ผู้ที่เริ่มใช้สิทธิตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะได้รับวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นย้อนหลัง สำหรับงวดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย จำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ทำให้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะได้รับเงินรูดซื้อสินค้าส่วนนี้รวมเป็นจำนวนเงิน หกร้อย บาท นอกจากนี้ยังมีวงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน โดยสามารถใช้โดยสารได้กับระบบขนส่ง แปด ประเภทได้แก่ รถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ขสมก รถบริษัทขนส่งจำกัด บขส รถไฟฟ้า บี ที เอส บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัด มหาชน รถไฟฟ้ามหานคร เอ็ม อาร์ ที และบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสามสนามบิน จำกัด รถไฟโดยไม่จำกัดวงเงินตามประเภทรถ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ